การครับผม
อ่า
ครับวันนี้เดินเดินทางมาปูเนนนะครับ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่า
ตามแนวทางเห็นว่างวดที่แล้วปูเข้าเต็มๆสองงวดติดกันนั่นนี่ไม่ได้มา
เออบ่บ่เขางวดงวดกลางบ่เขามันเจ็ดหนึ่งนี่ มันออกแปดหนึ่ง
แต่งวดนี้เข้างวดที่ผ่านมา
งวดผ่านมาเขา
อ๋อ
งวดนี้มันงวดนี้มันจะเป็นยังไง หมู่เจ้าไปขออยู่หันน้ำแม่พญาปวก
แม่พญาปูโอปู ที่เพิ่นให้ทุกวันนี้นะ
โดยมาคนเกิดเนี่ยคนในขึ้นสุดท้าย ปู่ก็ยังบอกอยู่เลยมันโดยมากคนสิมาขึ้นสุดท้ายเด้อมัน
เพิ่นให้จังไงหลวงปู่มาฝันหรือมาจังไงครับ
เออมานี่มีฝันนี่นะ
มานิมิตฝัน
ว่างั้นมันก็ เก้าแปด นี่ตัวไหนตัวนี้
นี่หลวงปู่
ที่เท่าไหร่ยี่สิบหกเลยตัวนี้
ยี่พกหลวงปู่ใกล้แล้วนะครับ หลวงปู่อยู่ตามป่าตามเขา
ฝันว่าตั้งแต่ผลฝันตองหมดว่า ปูปูลิ้นปูเฮือนอายุเราก็ เจ็ดสิบกว่าปี เราเอาไก่มาให้ ไก่มาให้ก็ เปิดเบิ่งในศพถุงปุ๋ยเพิ่น เพิ่นเป็นเป็ดเป็ดตายเป็ดมันตายไก่นอนทับ
เป็ดตายกัน
ไก่ว่าไก่ไล่ไก่ไหว อ่าแต่ว่าเป็ดเป็ดตัวนี้ความฝัน
อันนี้ฝันบ่ปู่ พอฝันฝันว่า
อ่า ฝันว่าปูเพื่อนนั่นล่ะปูหลวงตาอยู่โพ้นอยู่บูเสก
หลวงตาอยู่บัวเชนเอาไก่มาให้
เออเอาไก่มาให้ อันนี้ปูไก่ วัด เบิ้งผัดเป็นเป็ด ว่าจับขึ้นมาเป็ดตายไก่ไก่ ไก่ไหวบ่ไงไก่ไล่ ก็บ่ตายตัวไก่ ก็เลยหงเอ้าปูลิ้นเอาเหล็กมาให้บ่นี่ ซื้อเหล้าซื้อลิ้น
สิรินเอาปูลินเอาอะไรมาให้
เราก็อายุ จังหวะ แปดศูนย์เก้าศูนย์บ่ เก้าแปดที่มันโศกตัวมันโศกตัวกลับสินี่ มันโศกแปดเก้า
ตัวใหญ่นะปู่
เก้า
ตัวเบลอเลย
แปด
โอ้ยเต็มกระดานเลย
ปู่เปิดเอาทางใหม่จ้ะปู่ทางนี้มันบ่ค่อยติดจ้ะ
ถวายไปเสี่ยงมึงดอกเพราะว่าขั้นขั้นมันเขามันจะตรงกับพุ่นละ
ครับ
คือคือมือมืออื่นนี่เลขออกเฮานอนนอนมื้อแลงมันก็จะมาซิมใส่หูละ
มันจะแม่นอยู่ปู่
เออวัน วันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งนี่ ยามยามวันคืนคืนวันที่สามสิบเอ็ดน่ะ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดเด่นเนาะ
บ่มีปู่
บ่มีแม่นบ่
พฤษภาบ่มี
มีสามสิบ
ครับที่มันจะองค์ที่สองปู่
สามสิบก็แม่นหนึ่งโลดนั่นล่ะขึ้นสามสิบ
เมษาสามสิบแล้วหวยออกวันที่สองครับ
เออ
สองพฤษภา
พฤษภา
ฝันว่าเพิ่นเอาเป็ดมาให้ เป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งปู่
นี่มันมาแปดสาม แปดสาม
ตัวใหญ่เลยปู่
เป็ดก็เป็ดตายเนาะ
เป็ดกับเป็ดตาย
ก็ซื้อละสัตว์ไว้ไปแน่เสร็จแล้ว คนละคนละนี่ต้องให้ไปเสี่ยงให้ไปเสี่ยงเนาะให้นอน
เสียงเฉย
เออให้ไปเสี่ยง นี่ละ
ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะปู่
อันว่าปูเอาเป็ดมาให้เอาเอาไก่ทั้งเป็ดมาให้โอ้เราว่าเอาไก่มาให้แต่ว่าเปิดเบิ่งมันเป็นไก่โอ้มันเป็ดกาบว่าไงนี่นะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ตายบาด
จ้ะ
แต่ว่าไก่นั่นก็มีอยู่แต่ว่ามันไก่นั่นบ่ตาย
จ้ะ
กำลัง เนี่ยมันออกจากตัวปุ๋ยมันก็เหี่ยวๆนะ
อืมตายแต่เป็ด
อ่า คือมันมาแนวนี้ล่ะ มันคือว่าล่ะตัวออกตัวนี้ก็คือ นี่ล่ะ เอานี่ล่ะครับประมาณตัว
ประมาณนี้เนาะ
แปดสามแปดสองนี่ท่านสิซื้อก็ซื้อก็ไป
สามสอง
แปดสามแปดสอง
อืม
มีแต่สองตัวนะปูเนาะ
เท่านั้นแหละ
ตารางเลขอีหยังนั่นปู่ หกเหรอหรือหยัง
แล้วแปดศูนย์
ข้างล่าง ข้างล่างนี่ที่นี่มันจะออกอันตัวกลับนี่ ตัวแปดเก่านี่
อืม
แปดเก่า ไก่มันทับเป็ด ไก่ทับเป็ด
ไก่ทับเป็ด
อืม
ไก่ทับเป็ดตาย
แม่น
ไม่ใช่ ไก่เก้า เป็ดแปดศูนย์
อันนี้นี่มาแล้ว
โอ้ตีว่ามันเอาสีได้
แต่ว่านี่ยังบ่ทันอันนี้เลยนี่ยังบ่ทันมั่นใจเลย บ่ทันมั่นใจเพราะว่ามันก็ฝันเท่านั้นมันมันมันได้จังซี่
อืม
นี่มันได้จังซี่
ครับ
อ่า
ตัวตารางเนาะแปดศูนย์หกศูนย์
แปรนี่ตัวแปรแต่ว่าตัวเพิ่นสิมาบอกนั่นพูน เพิ่นบ่ทันมาบอกสิเลยอันนี้เลข
พญาปวกบ่จ้ะ
อ่าเพิ่นต้องบอกบอกผู้เดียวนั่นล่ะช่วงนั้นก็บอก โอ้ซื้อเอาเก็ดหนึ่ง
เพิ่นมาบอกเลย
บอกจังซั่นติ
แต่มันออกแปดหนึ่งบ่
มันออกแปดหนึ่ง
เดี๋ยวจะปู่จะพาไปดูนิดหนึ่งเนาะ เพื่อมี
ก็ งวดสิมาก็ มือเลขสองขึ้นเลขสองมาบอกบอก โอ้ ได้หยังได้เก็ดเก่าน่ะมันก็บอก
ได้คิดเก่าอีกโอ้เต็มๆเลย
อืม เลย ว่าใน พวกอาจารย์มันอยู่รวมมันก็ถามอยู่ก็บอกอยู่ บอกแต่ว่าเพิ่น มัน สู้เลขเพิ่นบ่ได้ดอก เหมือนมันสู้ เลขเพิ่นบ่ได้ มันก็เลย บ่ถือ พวกไม่
ตัวนี้มันเป็นอีหยังปูเลขแปดและเลขหกกันนี่
ไม่ไม่ติด แปด
บ่แปดศูนย์
นั่นแหละ เขาก็ถือ
มันเขียนเหมือนอยู่แล้ว
แล้วเขามีเงินเนี่ยก็ร้านค้าไงเนาะเขาก็ซื้อเนี่ย ไปเติมน้ำมันรถดอกเขาก็เลยถามโอ้เลขตัวไหนวิ่งนี่เขาเคยถือน้ำน่าจะก่อน ก่อนเขาถือน้ำเขาก็เงินมาถวาย
ครับ
ถือหลายตัวสนเอาเงินมาถวาย กาแฟแน่อะไรนี่แน่ ตัวนี้เลขฝันนี่เลขฝันขึ้นโต๊ะขึ้นขึ้นตองหมด
เก้าศูนย์บ่ปู
ออกแล้วก็เลยฝันเออนี่กันนี่นี่ ไก่มันนอนทับเป็ดเนาะ
อืม
อ่ามันนอนทับเป็ดเป็ดพอตายว่ะนี่
จ้ะ
ก็เลยขึ้นว่ามาเป็นแปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าศูนย์จังซี่นะก็เลย
อืม จ้ะ
ก็แปลเอาจังซั่นล่ะนี่มันก็แปลได้ซ้ำนั้น
จ้ะ จ้ะ
เออแต่ว่าพระกับพระผู้เฒ่าบัดนี้เอามาส่งนั่น
พระผู้เฒ่าอีกก็
เออพระผู้เฒ่าอีก
อายุหลายเพิ่นอายุหลายแล้วอ๋อ
ฮะ
พระผู้เฒ่าเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ
ก็ รุ่นเดียวกันนี่ล่ะเจ็ดสิบกว่าปีนี่ล่ะ
โตแก่ อ๋อ
เออแต่ว่าเราก็บอกแต่เจ็ดสิบกว่าบ่ไปมันบ่
พระ อืม
รุ่นเดียวกันนี่ละหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
พระรุ่นเดียวกันกับปู่เอาเป็ดมาให้
แม่ นเออเอาเป็ดมาให้
ความฝัน
ในฝันเนาะความฝัน
ในฝันในฝันตอนนี้ในฝันนี่มีฝัน
ใครชอบสามตัวก็จับใส่ก็ได้เนาะ
ถ้าสามตัวปูจะจับแบบไหนนั่น
นั่นเอง
แปดมันมีทั้งหมดสามตัวเก้ามันมีสองตัวมันมีแค่ แปดเก้าศูนย์หรือไม่ก็สามเก้าศูนย์นี่
ไปดู
ถ้าแปดสามตัวก็ชอบแบบนี้นะ เก้าแปด
พากันไปดูแล้วก็ไปจุดธูปใส่เทียนเอาอยู่หั่น แล้วก็คอยก็บอกว่าได้เด้ตัวนี้คอยบอกฝันเด้
นี่คือความฝันนะครับ
ตัวนั้นแล้วแต่เพิ่นสินำไปบอกเจ้าก็จะขอเอาความรักความดีขอเพิ่น
อืม จ้ะ
พี่เบิ่งจากหน่อยเนาะ
คอยบ่ได้เกี่ยวนำเลย
จ้ะแต่ว่าอันนี้ปู่ให้ความฝันเนาะ
อันนี้ฝันนี่เออ
ฝันเลขฝัน
ให้ความฝันแนวทางความฝัน
บ้านนี้หมู่เจ้าสิฝันเองคันเพิ่นนำไปเพิ่นก็ขอเพิ่น
โอ้
เป็นปูอะไรเรียกปูอะไรปูนั้น
แม่นางปวกรถ
แม่นางปลวก
แม่นางปลวก
ผู้ที่เฮ็ด เอาดินไปสาบท่าให้พญาคันคากขึ้นไปเลี้ยวแทนได้ ฝนตกลงมา พญาคันคากนี่ กับนางปวกนี่นะ พอบ่มีก็จะรวบรวม นางปวก
ความฝันปู่